มาทำแกงฮังเลกันครับทุกคน เป็นเมนูข้าวหมดหม้ออีกเมนูหนึ่งนะครับ วัตถุดิบหลักๆก็นี่เลยครับผม ไข่อ่อนหนึ่งกิโลครับ ก่อนอื่นก็มาทำพริกแกงกันก่อนนะครับ วัตถุดิบก็มีดังนี้นะครับ พริกแห้ง สิบห้า เม็ด หัวหอมเล็ก ห้าถึงหก หัว กระเทียมปอกเปลือก หนึ่ง หัว พริกป่นพม่า สอง ช้อนโต๊ะ พริกไทยดำ ยี่สิบ เม็ด ผงมัสลา สาม ซองนะครับผม พริกป่นพม่านี่จะไม่ค่อยเผ็ดนะครับ แต่จะเพิ่มความนัวและสีสันน่ารับประทานยิ่งขึ้นครับ ผงมัสลาบางคนชอบหอมๆก็ใส่เพิ่มได้นะครับ ร้อยครับ ก็จะได้พริกแกงพร้อมทำแกงแล้วครับ ก่อนอื่นนำไข่อ่อนที่เราเตรียมไว้นำไปล้างน้ำเปล่า สองถึงสาม รอบนะครับ พวกเครื่องในไส้อ่อน ทำความสะอาดให้เรียบร้อยด้วยนะครับ เตรียมกระทะน้ำเดือดก็นำไข่ที่เราล้าง นำไปลวกนะครับ ลวกให้สุกนะครับ เรียบร้อยครับ พร้อมนำไปประกอบอาหารแล้วครับผม เอามาสะเด็ดน้ำสักครู่ก่อนนะครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนะครับ ใส่ผงขมิ้นหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยพริกแกงที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ ก็คั่วพริกแกงให้พอหอมนะครับ ไม่ต้องถึงกับไหม้นะครับ พอหอมได้ที่แล้วก็ใส่ไข่อ่อนลงไปเลยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ ใส่น้ำลงไปประมาณครึ่งลิตรนะครับ จากนั้นก็ปรุงรสนะครับ ผงชูรสก็ใส่ลงไปเลยครับ ตามความชอบเลยครับ ผมใส่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ กะปิครึ่งช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยเกลือครึ่งช้อนครับ คนให้เข้ากันเลยครับผม สีสันน่ารับประทานแล้วนะครับนี่ จากนั้นทิ้งไว้สักครู่นะครับ ให้น้ำพอแห้งเล็กน้อยนะครับ บางคนชอบน้ำก็เติมน้ำได้นะครับ เรียบร้อยครับ แกงไข่อ่อน เมนูข้าวหมดหม้อครับ